หนึ่ง
หนึ่ง อ้าว
อ่ะเอา
อ้าว
เออ
พลาด
อ่ะอ่ะ
อ่า
อ่ะ
อะไร
อ่ะอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่
เครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่น
อ่ะก็สวัสดีนะครับวันนี้พบกับรายการในเซลมาลายนะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัว DeathAngel หรือว่าตายเทวดานางฟ้าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ใช่นักวาดรูป
โอนมึงหลบไปได้ไงเนี่ย
หรือ เฮ้ยกูหลบได้ไงกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออกูกูจะเลงมึง
นะซึ่งเป็นตัวนี้นะใช้พู่กันเป็นอาวุธนะมีพลังแห่งความมืดอะไรไม่รู้
เฮ้ยใครวะไอ้ติติเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออยู่กันติติหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งใครวะ
cancel ใช่เลยไอมันเป็นเกย์
อ๋อโอเค
โอเค นะก็ตัวนี้นะใช้พู่กันในการต่อสู้เป็นตัวธรรมดานะก็เรามีเป็นไฟแห่งความมืดที่สามารถเขียนอะไรก็ได้ให้เป็นจริงนะส่วนสิ่งที่มันเขียนเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะมาดูท่าโจมตีปกติกันก่อนเลยนะหนึ่งสองสามสี่กี่ครั้งไม่รู้สามครั้งนะครั้งสุดท้ายนั้นเป็นศัตรูลอยขึ้นนะ
มึงจะแรปหาพี่มึงเหรอ
<laughs> นะแล้วเวลาเราตีมันจะมีเอฟเฟกต์ดำๆมืดๆอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
อ่ะ
เอฟเฟกต์คนมอย
อะ
อุ้ย
อะ
โทษ
อะ
อุ้ย
ไปกันเลยโอ้
นะครับมาดู
ตามเลย
ต่อมาดีค้างดีค้างมาดูดีค้าง
เอ้ย
ดีค้างดีค้าง มันไงอยู่ไหนวะ
กูไม่รู้เหมือนกันแต่ต้นมึงช่วยสาธิตหน่อยเพราะกูไม่เคยเล่น
เฮ้ดีค้างมันเนี่ยเป็นแบบเหมือนการปักไว้ก่อนหนึ่งสองสามมันทำให้ศัตรูขึ้นลงไปทำให้มันร่วงมา
เหมือนกับการวาดวาดอะไรสักอย่างบน วาดยัน
อักษรอักษรวาดอยากวาดยันเออ
วาดวาดคำสาปไว้เออแล้วทำให้ศัตรูมีพลังงาน
หนึ่ง
อืม
แห่ง
สอง
นะว่า
ความมืด
สามมันก็ขึ้นไป
นะว่าร้านหน้าบ้านโอเนี่ยอร่อยสุดละ
แล้วก็ ถ้าโดนยันแล้วตีแล้วมันจะอะไรนะ
มันจะเหมือนกับว่าโดนส่งขึ้นไปแล้วมันก็จะวาร์ปลงมา
มันจะวาร์ป แล้วถ้าโดนยันแล้วโดนท่าอื่นนะ แล้วล้ม มันจะมีพลังแห่งความ
อืมอร่อยจัง
ไม่นะมัน
มืดอะไรก็ไม่รู้
เลย
มันต้องมันต้องตีแบบอย่างนั้นไงนึกออกปะ
ตีธรรมดาอย่างเดียวอะ
มันต้องตีแบบธรรมดาใช่ตีธรรมดา
แล้วถ้ายันสองรอบอะ
โอ้
เฮ้ย
ใช้กับคนล้มไม่ได้ใช่ไหมเอ้ยแต่รู้สึกยันมันเยอะขึ้นหรือเปล่าหรือคิดเอง
คว้าอะไรวะ โอ้ย อืมนะ
อ๋อเฮ้ยหมวกนี่คุ้น
คิดเอง เออเจ๋งน่าสามารถคอมโบได้อ่ะฮะมาดู
อืม
ต่อมาวิ่งตีนะ
ๆ
อ่ะเป็นการหนึ่งสองสามครั้งที่สามทำให้ศัตรูแบบคุกเข่า
ฉันกำลังคอร้องอ่อนอ่อน
ส่วนวิ่งดีค้างก็เป็นแบบอะไรไม่รู้แปะเดะ สองฮิตเด็ด
ทำไมต้องหันมาหาครูด้วยอ่ะ
เป็นการวาดอักษร
มั่วมากครับพี่น้องเอาละเอ่อ
โอ้ย
กระโดดตี
อะไร กดมั่วกูกดมั่ว
กระโดดตีก็เป็นหนึ่งจังหวะประมาณจำนะหนึ่งสองสามเออนั่นแหละ
โอ้โหสามจังหวะนะฟาดลงสองรอบแล้วก็ครั้งแรกจะทำให้ศัตรู
ธรรมดาเลยแล้วก็ แล้วก็ทำ เมื่อกี้เป็นการกระโดดดีค้างนะครับผม
กระโดดดีครั้งจะจะวาดอักษรศาสตร์ไว้นะ สองฮิตใช่ไหมรู้สึก
อักษรศาสตร์ ใช่
ฮิตเดียวเลยสองฮิตเนี่ย
อ่ะลองลอง
อ๋อสองฮิตนะจะเป็นการวาดอักษรศาสตร์ อ่ะฮะ วิ่งกระโดดไม่ได้กระโดดได้สองครั้ง
โอเคครับแล้วก็ไปที่ skill กันไหมครับ
เรายังไม่ได้ลืมอะไรเลยใช่มีเคาน์เตอร์ไหม
เคาน์เตอร์อ่ะลอง
อ่ะ
เดี๋ยวให้อ้นอย่าลองดีกว่าเพราะเดี๋ยวครั้งก่อนเดี๋ยวจะแฉว่าโดนแฉว่าอะไรอ่ะ
<laughs> อ่ะอ่ะได้ได้ได้
เดี๋ยวแฉเดี๋ยวแฉการตรงนี้เลยว่าคุณอ้นเขาเคาน์เตอร์ไม่เป็น
อ่ะมาเอาเลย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 
อ่ะครับมืออ่ะ
อ่ะ
มา
อ่ะการหมุนหมุนแล้วก็เอาผู้ผู้กันจิ้มนะมาดู
อ่ามี
skill เลยนะ skill แรกนะ Death Totem นะ
เดโทเทม
อันนี้ถ้า
อองตาย
โมโมไอ
โอ้ my god
คู่ดูดฝุ่น ดูดฝุ่นโมไอ
นะจะเป็นการ เล็งเป้าหมายแล้วก็เรียกพลังแห่งความมืดนะในการสร้าง Death Totem ออกมาสองอัน
โมไออ่ะคือโมไอ
สองอันใช่ไหม นะ
สองอันนะสองอัน
ซึ่งคนโดนก็จะดูด control ดูดเข้าไปนะ
อย่าให้กูเห็นใครอยู่ให้กูตาย
แล้วก็ โอ้ my god
ตายเอาไม่มีใครโดนเลย
โอเคนะครับผมไปที่ skill ชุดก็คือ Advent นะครับอันนี้จะเป็น skill passive ถ้าเราตกไปตายปุ๊บเนี่ยมัน
นะถ้าเราเฮ้ยชิบหายเดี๋ยวกูตาย
ไอ้เหี้ย fail ไอ้สัตว์
กูว่า
fail
กูว่าไม่ตายหรอกไม่ตาย
นายต้องกดลงไปแล้วก็กดใช้ skill
อ่ะนะเราสามารถเลือกจุดขึ้นมาได้นะแต่ผมจะไม่สามารถลงไปอีกรอบแล้วเพราะว่าผมกำลังจะตาย
กดใช้ skill
ตาย
นะเราหลังจากนั้นเราก็ต้องรอ
โอเคนะครับผม
cooldown skill ถ้าเกิดว่าเราไม่รอ cooldown skill เราก็จะตายอ่ะ
แต่เมื่อกี้เต้นโคตร
โอเค
fail อ่ะ
โคตรขำโอเค skill หมวก
เฮ้ยยา
โอ้ยเลย
Soul Advent
นายเข้าไปทำบ้าอะไรออกมาเร็ว
ไม่นะเฮ้ย ไม่นะ skill ของฉัน
โคตรขำอ่ะด้านบนหมวกหมวกเออเออ
อ่ะต่อมานะ skill Soul Arven
Soul Advent อ่าจริงๆมันสามารถเลือกได้นะครับว่ามันจะตกตรงไหนนะครับผมมันจะพา warp ไปที่อื่นนะครับผม
อันนี้นะจะเป็นการแบบ ดึงศัตรูแล้วก็ตู้มพาศัตรู warp มาหานะอย่างเช่นว่า
พา warp
อ่ะลองดึงดิ หนึ่งพีเค
skill ยังไม่มา
ฉันต้องปล่อยแมวน้อยให้ตรงตัวกับนายหน่อย อยู่นิ่งๆสิอ่ะ
โอ้ยจะปล่อยใจฉัน <laughs> โอ้ไม่
นี่นี่ก่อน คุณตีนะ
เอ้ยว่าจริง
นี่แน่อ้าว
นะถ้าเราสามารถปล่อยแมวได้ตรงตัวนะเราสามารถพา warp ได้
มันคือแมวเหรอ
มันคือวิญญาณนะครับ
นะ
โอเค skill สุดท้าย
ดูดูดู
skill accessory ก็คือ Devil Mask หรือหน้ากากปีศาจ
ปีศาจหน้ากากด้วย
อันนี้ขอคำแปลนิดนึงนะไอ Soul Advent ก็แปลว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรอะ วิญญาณเนี่ยเอ้ยเรียกวิญญาณ Advent
นะต่อมานะทำให้ศัตรูย้ายไปอยู่บนท้องฟ้า
บอกว่าอัญเชิญนะครับผม ปาดังนั้นอุ้ย
อ๋อเป็นการดึงศัตรูแล้วก็ตุ้มๆตั้มๆแบบนี้เลยนะเมื่อกี้ สามารถทำได้ในขณะที่ โจมตีกลางอากาศปักหลักอยู่คือเราอยู่กลางอากาศเราก็ทำได้เหรอ
อืม
อ๋อใช่
ใช่ฮะ
อ๋อคือเราอยู่กลางอากาศแล้วเราก็จะค้างอยู่กลางอากาศอ้าวแล้ว อ๋อ
นี่นาย
ไม่จริงนะโอ้ไม่
โอ้ย
ไม่นะ
โซแอดเวน
พลังของฉันนะ
ไม่มีใครโดนเลย
หมวก
หมดแล้วปะ
หมวกหายหมวกเนี่ย
เออเออเออ
หมวกเนี่ย
จบแล้วปะ
ตายซะเถอะไอ้คนทรยศ
หายอ่ะ โอเคนะครับผมก็จบกันไป กับการรีวิวตัว
จบกันไปกับโอ้
Death Angel เนาะ
โอ้ขอบคุณครับ
ก็จบคลิปไปเท่านี้นะครับผม